จากเรา ช่วยกันนะครับให้ สติ๊กเกอร์
ถึงแล้วนะคะ วัดแจงเบง
ให้ท่านได้รู้ว่าเรามาจากด้านนอกมาแล้ว
คณะผู้ไทยก็
ก็ในส่วนของ
กำลังหาที่นั่งกันอยู่
การเดินทางมานะไปวันนี้หลายท่านมากันหลายกลุ่มหลายคณะ
มาถึงเช้าเลย
ผู้ที่มีจิตเลื่อมใสแก่ศรัทธา ส่วนรถต่างๆการจราจรนะครับช่วยจัดการจราจรนะในส่วน เนื่องจากว่ารถที่นำเข้ามา
ญาติโยมมาเยอะเลยค่ะ
บางท่านก็มีของมาทางด้านหลังรถนะครับก็นำของลงก่อนจากนั้นก็จะได้ไป ที่ที่จอดนะฮะในลานจอดรถที่ทางวัดได้จัดนะครับลานจอดรถไว้ ที่จัดลานจอดรถไว้หลังจากที่มาก็นำของลง
โรงทาน เยอะแยะเลย
ครับประชาสัมพันธ์ไปถึง รถที่อยู่ทางด้านหน้า ครับอยู่ทางด้านหน้ามหาศาลานะครับขอความกรุณานะครับรถทั้งหมดเลยครับที่อยู่ทางด้านหน้าเพราะเราจะเตรียมในช่วงของการยกใบเจ็ดขึ้นนะครับ
นี่คือกุฏิจ้า
ตรงนี้ยังไงขอความกรุณากับคณะศิษย์ นะครับทั้งหมดเลยนะครับที่อยู่ทางด้านหน้าศาลาที่อยู่ตรงตรงข้างต้มโรงกาแฟเนี่ยอยู่ตรงด้านหน้ามหาศาลา
ขอลงคลิปก่อนนะคะ
ก็ขอความ กรุณาอนุเคราะห์สงเคราะห์ครับให้